ครับผมสวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง FC สู่ขู่สู่คนครับอยู่กับผมโอโลโน Channel ครับผมมื้อนี้กับผมกับพาพี่น้องมา เบิ่งการลงปลาบัตรการกุศลอีกครับพี่น้องกับบัตร150เนาะครับเนาะนี่ พออยู่พอกินครับกับราคานี้ครับบ่แพงบ่ถือเกินไปครับนี่ ให้พี่น้องไทบ้านเพิ่นได้ลงครับกับบ้านโคกสีครับอำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานีครับ ครับผมก็สิเก็บบรรยากาศให้เบิ่งคือเก่าล่ะครับพี่น้องครับ ผู้เพิ่นมีแหเพิ่นก็ได้ครับปลาโดตัวใหญ่ตัว10โลก็มีครับเอาขึ้นไปแล้วครับ10โลแล้วครับผมว่านะใหญ่คักครับ ปลานิลก็มีครับ แต่ว่ารู้สึกว่าปลาใหญ่นี่จะน้อยครับก็สิมีแต่ปลาขาวปลากุ้มประมาณนี้เนาะครับ ขาวหางแดงปลาขาวปลากุ้มปลาตองกายครับบ่หลายครับ ปลาจะติดแต่เช้าๆแล้วครับช่วงนี้ก็ประมาณ4โมง4โมงเช้าก็อาจจะน้อยลงครับ ผู้เพิ่นบ่หมานเพิ่นก็เซาผู้เพิ่นหมานเพิ่นก็เอาต่อครับพี่น้องครับ นี่ บางคนก็ใช้เรือโฟม นี่ครับหาอยู่หากินครับสำหรับ หมู่ผมนี่ก็มาท่าซื้อครับนี่ บ่มีแหบ่มีหยังมานำดอกครับ ใส่ละใส่ละใส่ละ มันเป็นประเพณีครับประเพณี ของคนอีสานครับอ้าวจวด
ปลาโดใหญ่
แต่ว่าก็เหยียบที่แรก
ผู้ใดบ้านนี่
โอ้ย
เซียนติปาด
เบิ่งปลาโดตัวเดียว
โคตรปลาโด
โคตรปลาโด
พี่น้องครับ ปาดจะกิโลแล้วนี่ จัก เว้ย
เอาไปสั่งมึงอ่ะ นั่น สั่งมีอยู่เลย
บ่ได้ขายหรอกครับ บ่ได้ขาย
ปลาโดเนี่ยนะครับให้ฟรีบ่
<laughs> ไว้จะไปเฮ็ดกิน
ปาด
เดี๋ยวถาเอาบ่คือตัวเมีย
นี่บ่เซียนแม่นนี่บ่
โอ้ยเมื่อย
โอ้
บัว
บ่บีบคอมันเหงาหรือบ่
ไปแล้วเหยียบเที่ยแรก
เจ้
ว่ามันขอนใหม่ไหม
ว่ามันขวานติด
ปาดโอ้ยได้ตัวเดียวนี่ก็คุ้มแล้ว
โอ้ยเบิ่งแนวกินมันเนี่ยบ่อึดเนาะแนวกินเนาะ
ปลาหน่อยปลาใหญ่กินเบิดติ
แม่น
ปลา
ซุ่มที่ซุ่มหาย่างกายปากมันตาย
ว่าเขาพื้นนี่บ่เป็นตะกอนบ่
นั่นล่ะเอาไปเฮ็ดจิ้มจุ่มโลดเนาะ
ว่ามันจังซั่นนี่คือ ว่ามันเข้าพื้นพุ่นว่าล่ะ
เออมันเขาพื้นมันสิเขาพื้นนี่เพราะว่า
มันสี่ขาดไว้
ขาดมันสีขาดพื้นนี่แล้ว
มันขาดปีกพื้นเอาขึ้นไปใส่ถังแล้วแต่ทีแรกว่าลงบาดแรกมันออกลมหัวแล้ว
เออ
โอ้ย
บ่
วันนี้หาแล้วจะต้องใส่
เพราะบ่มั่นใจว่ามันสิเข้าพื้น
เอา
ตัวเดียวนี่เหรอตัวแรกก็ได้ไหมมันออกแหกวันไหม มันยังอีกตัวหนึ่งอยู่ได้เยอะทำกันนั่นนะคู่กัน
โอ้จิมมี่ว่าท่านจะมาไว้อุ้มถ่ายรูปแล้วบาด เอาดูแม่น
เอาไปสั่งกิโลเวียกบาทด้วยเนี่ย เล่เล่ ถ่ายรูปถ่ายรูป
ใจรู้ไหม
ไอ้เรา
ตัวบักใหญ่ป้า
ไหนเราโอ้ยนี่ ไอ้เรา โอ้ มันกระโดดแซมหันหน้ามาเลยโอ้ได้มาตรฐานเลย
เกือบตาย
คุณว่าติ
พุ่นพุ่น แซมแซมแซม
ตายแล้ว
หันหลังไปพุ่นดูหันหน้ามาดู
หันหลัง
หันหน้ามาพี่ดู พี่เซนเตอร์กู แน่นอนเลยว่า
จับ เออจับแล้วเอาปาก
แห้งก็ประดูเนาะฮะ แหขาดก็บอก เสียใจสุดแหขาด โตเนาะ เสียใจแล้วเห็นโตแล้วว่าเอาอะไร
เอามาเอาพี่ละบอลเอา
ได้ล่ะ
ไปสวิงมาหน่อยจะนอนแนวตักบัน
โอ้เอ้ยอยู่ไกลตัวนี้
เอา เย็นเย็นเอา
ตักหัวมัน
เอาตักเอาตักเอา
โอ้ยรอดแหมาอยู่สะดุ้ง
แล้วผู้ใหญ่บ้านเอาแล้ววะเลย
เอา
จับเอาพอ
กำวิ่งน้ำกำวิ่งน้ำเอา เดี๋ยวนี้ก็ท่านได้ถือว่าได้นะครับแต่มาท่านได้ใส่ของอ่ะ
<laughs>
มันคือวังหันเนี่ยว่าไว้
เอาไปมาพี่มาพี่ นี่น้ำเพิ่นดิ โอ้ถุงหน่อยโพด
มัน
เอาเงินฟังมาย่ายบอกว่าจะนี่มีผู้ต้องการเยอะนี่
ไว้เลยยาย
เอาเงินวะ
ไว้เลยเนี่ย
ให้มันได้ครบสุคนก่อนดิ
ขายมาครับขายบ้านขายย่อกันเลย
มันโลละร้อยเลยบอกว่า ขายโลจักบาทละขาย ร้อยนึงขายโลละ
ได้ล จักโลครับนี่ จักโลครับ ป้า หลุดแหไปเขาสะดุ้งเนาะ
รถเสียว่างั้น
หมานของแม่เพิ่นนี่ลีน่ะ แม่น โอ้ยคุ้มค่าเหรอยาย
บัตรตายมาตายจะดุ้งที่เนาะ
โอ้ ตัวบักใหญ่เลย
มาเด้อพี่น้องคนเอาปลากันมาแล้วเนี่ยใครจะต้องการซื้อปลากันมาครับเสียโอ้ยแต่ละคน ก็ได้คักได้แน่เนาะ มานะครับมาใครต้องการซื้อ เลี้ยงราคาบอกกันเอานะครับ ปลานิลก็มีเด้อเพื่อว่าอยากได้ปลานิลมันเอาขึ้นมาแล้ว
ไหนล่ะปลานิล พี่แม่ เอาบ่ปลานิลเอาบ่ เอาบ่
จับเอาค่ะแม่
นี่แม่ตัวใหญ่นี่แม่ เอาแม่สิเอาบ่
โอ้เอาตัวใหญ่ๆนี่ล่ะ
บ่ เอา
เอาตัวนี้แต่ตัวนึงเลยแต่ตัวนึง เอาจับให้ได้ตัวนี้จับ
ไหนเราจะขอเพิ่น แม่เพิ่นเอาเหรอ บ่เอาสองตัวเลยแม่
เดี๋ยวดอกเจ้าเอาตัวน้อย
3 โล 100
เคยซื้อ เอาเท่
อันนี้มันปลาอิหยังครับมันเก็ดน้อยๆนี่
ปลากุ้งปะนะ
ปลากุ้ม
ไปจะได้ปลา
ยายเอาบ่เงินนี่
บรรยากาศ
มาเอาเงินก่อนเด้อ มาเอาเงินก่อนยายมาเอาเงินก่อน เอาไว้ดีเด้ออย่าได้สูงส่งเล่นปีนออกเด้อ
บรรยากาศ
อย่าบอกผัวเฮาเด้อว่าเจอกันมื้อนี้ไปฟังไว้ดีๆคุณแต่ผัว เอาสิจ่ายเองเจ้าบ่ต้องเกรงใจก็เฮา พ่อโอ้พ่อโซ่
เอาครับพี่น้องครับพ่อหอมปากหอมคอครับกับคลิปนี้ครับ นี่กับบรรยากาศ การซื้อขายปลาแล้วก็การ หาปลาลงหนองปลาครับบัตรการกุศลครับพี่น้องครับก็เอาฝากพี่น้องไว้ซ้ำนี้เนาะครับเนาะ ผู้ใดอยากมาซื้อปลาก็มาเด้อพี่น้องครับ บ่ไกลบ่ไกลครับ คลิปนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ